หน้าตาก็เหมือนกัน ปากก็เหมือนกัน คิ้วก็เหมือนกัน นั่นก็คือน้องมอสตัวดำน้องชายของปอนระหว่างอิงกับมอสใครจะดำกว่ากัน 1 2 3ตะดา สวัสดีค่ะพบกับช่องหนิงตัวดำ Channel นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้อยู่บนรถกันนะคะ เพราะว่าเรานะคะกำลังเดินทางไปไชน่า ก็บอกกันนะคะว่าการเดินทางไปไชน่าเนี่ยซึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ น้องอิงได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นแฝดชายและแฝดหญิงเลยแหละ หน้าตาก็เหมือนกัน ปากก็เหมือนกันคิ้วก็เหมือนกัน นั่นก็คือน้องมอสตัวดำน้องชายของปอนไม่น่าเชื่อเลยนะว่าปอนเนี่ยผิวคือแบบขาวใสก็ทำไมน้องมันอะดำมาก เพราะว่าน้องของปอนเนี่ยก็คือว่าชอบเตะบอลชอบตากแดดนะคะน้องอิงก็คือก็ชอบตากแดดเตะบอลเล่นวอลเลย์ทำแม่งทุกอย่างแต่ก่อนเป็นนักบอลนะจ๊ะวันนี้บัตตี้ก็เลยคิดว่าจะพาน้องอิงไปเจอน้องมอสตัวดำและไปแข่งฟุตบอลกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่เป็นนักบอลนะบอก
ดูซิระหว่างไอ้มอสกับมึงอะ
น้องบอล
รู้ว่าอยากสวยแต่แบบเป็นนักบอลเหมือนกันไม่ใช่หรอดูซิว่าใครจะยิงเข้าโกกูให้เลยอะประตูละ 1,000
โอ้
2,000 ไม่ให้เยอะไป ก็คือว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาน้องอิงเนี่ยไปกินข้าว ไปเล่นกีฬา ไปเที่ยวกับน้องมอสตัวดำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างอิงกับมอสใครจะดำกว่ากัน และน่าจะเหมือนกันแค่ไหนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้บาร์ตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Facebook แล้วก็ IG ของน้องอิงด้วยนะคะ ก็คือว่าเร็วๆนี้นะคะ ช่องน้องมอสตัวดำซึ่งเป็นน้องชายของปอนเป็นน้องชายแท้ๆนะคะ ใครจะกดติดตามช่องมอสนะก็ไปกดติดตามช่องมันตรงนี้เลยนะคะ นี่ใครอยากให้มอสนะมันทำคลิปอะไรเกี่ยวกับยังไงบ้าง ซึ่งมอสจะเป็นแบบนัก stream เกมถ่ายกับปอนด้วยถ่ายกับบาร์ตี้ด้วย และเราจะเป็นยูทูบเบอร์ครอบครัว เพราะฉะนั้นใครอยากดูชีวิตของไอ้มอสมันทำอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามด่วนนี่เลย ตรงนี้แล้วหญิงมึงอะไรอ่ะแต่งหน้าทำไมอ่ะหญิงมึงจะจีบไอ้มอสไม่ได้นะ
หน้าค่ะ อุ้ยไม่ได้หนูไม่จีบ
อย่าบอกนะว่ามึงจะจีบไอ้มอส แต่วันนี้คือไอ้มอสก็เป็นน้องชายของเจ้าของแบรนด์โอชินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันหลอกขึ้นมานี่มึงพลาดนะ
โอ้
บอกเลยนะถ้าเจออ่ะให้จีบ หญิงถึงแล้วถึงแล้วตื่นเลยโห เด็กแถวบ้านทำไมดำจังวะ ไปเล่นตากแดดอะไรกันมาฮะ ไหนดูดิดูดิทำหน้าเหมือนไก่ให้ดูหน่อย ไหนการทำหน้าเหมือนไก่ก่อนเร็วๆเร็วๆแม่จ๋าก็กำลังเก็บกวาดความสะอาดนะคะว่าจะพาไปกินข้าวอาบน้ำหรือยังเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำนี่มาแล้
เฮ้ยมึงเอาไก่ขึ้นไปทำไมบนนั้นนะ
ว จะบอกนะว่ามัวแต่งหน้าเพื่อจะเจอไอ้มอสอะฮะอ๋อนึกว่าแต่งหน้าอารมณ์ขนของช่วยกันเขินผู้บ่าวอิงเขินผู้บ่าว เอาอย่าเล่นกันแรงเมื่อก่อนตอนเด็กน้อยนะคะเราก็จะเป็นแบบเนี้ยชอบเล่นแบบตีกันต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีเวลาร้องไห้ก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็มาเล่นใหม่ไหนๆเนี่ยพาไปดูหน่อยพาไปเจอน้องหน่อยเคาะดีเคาะดี
โอ้โห
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วไปเร็วตัดผมยังไม่ได้ตัดผมนะนี่จะพาไปตัดผมปะเดี๋ยวนี้จะให้แข่งเตะบอลกับอิงนี่นะคะทุกคนเราจะเปิดหน้ามอสให้เห็นแล้วนะคะว่าหล่อแค่ไหนนะคะว่าหน้าเหมือนพี่หรือเปล่านะคะพร้อมยัง1 2 3ตะดา หน้าเหมือนกันอยู่นะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเลยนะคะนั่นก็คือผิวเพราะน้องบอสตัวดำค่ะอันนั้นช่องน้องอิงตัวดำอันนี้ช่องน้องมอสตัวดำ เอามาจะถามว่าเมื่อก่อนอิงโดนบูลลี่ยังไงบ้าง
ตัวดำไง
รู้สึกยังไงตอนโดนบูลลี่ว่าตัวดำ
ก็รู้สึกอยากขาวสิ
เมื่อก่อนบอกกูว่าไงหน้าบ้านหนูไม่อยากขาวหนูอยากอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่อยากใช้อะไรเลย
ก็ได้มาแต่ก่อน
อ่ะมอสอะเคยโดนบูลลี่ว่าอะไรบ้าง
ตัวดำหน้าเหมือนบัวขาว
แล้วรู้สึกยังไงเวลาเพื่อนล้อ
อยากขาวขึ้น
ต่อไปนี้นะคะใครจะว่ามอสว่าบัวขาวตัวดำไม่ได้แล้วเพราะว่าบาร์ตี้นะคะจะทำให้มอสหล่อขึ้นผิวดีขึ้นให้หล่อแบบนี้เลยนี่ไม่ได้หล่อนะอย่ามั่นเดี๋ยวเรานะคะจะพามอสไปเปลี่ยนแปลงกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพามอสเนี่ยไปกินข้าวไปเตะบอลเล่นกีฬากับน้องอิงอ่ะเริ่ม
นี่นะคะโอชินมาร์กนะคะเป็นมาร์คพอกผิวใสภายใน 10-40 นาทีนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผิวแบบมอสนะคะจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้คือน้องชายปอนน้องชายแท้ๆเลยนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะคะว่ามอสเป็นใครแล้วก็เพื่อนชอบบอกว่ามอสอะเป็นพี่น้องกับปอนจริงหรือเปล่าเพื่อนชอบล้อแบบนี้นะคะเมื่อก่อนอะปอนดำเท่านี้ไหม
อยู่เท่านี้เลย
คนเรานะคะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะไม่ใช่ว่าแบบจะต้องดำแล้วก็ไม่หล่ออยู่นะเพราะฉะนั้นนะคะมอสจะต้องหล่อให้ได้คอยดูเลยขอระยะเวลาแค่ปีเดียวไม่ใช่ว่าคนที่มันล้อมาซื้อครีมโอชินไม่ได้นะโอ้ นี่ ดู อุ้ยหน้าเหมือนปอนมากอันนี้ก็เป็นแบบเด็กข้างบ้านที่แบบมาเล่นบ้านปอนเนาะแต่ว่าเนี่ยจำไว้เลยนะว่าใครมาบูลลี่อ่ะบอกพี่ได้เลยมันว่าอะไรบ้างบอกพี่ให้หมดจำไว้นี่น้องปอนจำหน้าไว้เลยคอยดูนะเดี๋ยวเอาโอชินมาเลยเดี๋ยวนี้นะคะบาร์ตี้จะให้มอสใช้เป็นระยะเวลาแบบ1 ปีมาดูซิว่าจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะถามว่าผิวแบบนี้มาร์กได้ไหมนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาลองมาร์กผิวแม่จ๋าด้วยนะคะซึ่งเป็นยายของปอนนั่นเองแต่ว่าปอนเรียกแม่นะคะส่วนแม่ของปอนเดี๋ยวจะมานะแขนจะเป็นกระเป็นฝ้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะในน้องอิงนะคะมาร์คผิวให้มอสนะซึ่งดูแขนน้องอิงคือแบบปังมากมาร์ค
อันนี้แต่ก่อนอีกเท่านี้เลยนะมัน
แหมดีใจอยู่กับมอสแล้วเป็นคนขาวอยู่กับกูซิอยู่กับกูซิมาร์คได้แตะได้แต่อย่าหลงรักนะเว้ย
ไม่เหมือนตอนหนูอยู่กับนาบานเลยอะ โอ้
แม่บอกว่าไงลูกแม่เอาพี่หนูเอาน้องแม่เคยบอกหนูแล้วใช่ไหม
ระบาดมากหยุดไม่ได้ปะ
มีแฟนยังมอสแน่ มอสยังไม่มีแฟนนะคะโสดจีบได้ต่อไปนะคะฝั่งโน้นอ่ะอีกไปมาฝั่งโน้นทั้งแขนอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้ใส่รองพื้นที่แขนหรืออะไรไว้นะคะมาก็คือเป็นครีมแบบนี้เลยนะ
ทั้งแขนเนาะ
แบบนี้แหละอันนี้สำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกนะคะให้ใช้แบบนี้มาร์คทิ้งไว้40นาทีนะเพราะว่าบางคนบอกว่าพี่บาสคะหนูใช้แล้วไม่ขาวหนูมาร์คแบบขี้งกกับลูกมันก็เลยไม่เป็นเห็นผลนะคะใช้ครั้งแรกใช้แบบนี้เลยนะถามว่า1กล่องใช้ได้กี่เดือนคะ1กล่องจะใช้ 2-3 เดือนก็ได้นะคะถ้าขี้งกในการใช้แต่ว่า1กล่องของบาร์ตี้นี้นะคะในขนาด250 ml นะกระปุกใหญ่มากนะคะใหญ่จริงๆเต็มที่เลยนะถ้าผิวอย่างไอ้มอสนะประมาณ2อาทิตย์ครึ่งใช้กระปุกนี้หมดแต่สำหรับบาร์ตี้นะผิวแบบเนี้ยบาร์ตี้ใช้ประมาณ14วันหมดเพราะว่าบาร์ตี้ใช้เยอะมากจริงๆถ้าอยากเป็นผิวแบบนี้คือต้องใช้เยอะเลยอ่ะคือแบบไม่ขี้งกอ่ะมาร์กไว้แบบนี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะไปไหว้พระแล้วก็ไปกินข้าวกันแบบนี้นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครแบบมีเวลาว่างอยู่บ้านก็อยู่บ้านก็ได้นะคะไปอิงขึ้นรถอ่ะคุณมอสเชิญค่ะไปเชิญขึ้นรถค่ะใครที่แบบเป็นแฟนมอสแล้วทิ้งนะคะดูด้วยว่าอนาคตข้างหน้าน้องจะได้เป็นเสี่ยนะคะถึงร้านอาหารแล้วอิงลงมาโมเดตอบแชทอยู่นั่นแหละค่อยตอบค่อยขายลงมาก่อนวันนี้หิวข้าวไปมอสวันนี้จะกินอะไรสั่งเลยเพราะว่าวันนี้เลี้ยงเขาก๋วยเตี๋ยวเรือ20 บาทกินกี่ชามก็ได้ระหว่างกินไปก็นั่งมาร์กไปแล้วค่อยล้างออกปะจะไม่ให้มันอ้วนได้ยังไงกินคนเดียวหมดเหรอ
อย่าเวอร์
ส่วนมอสนะคะก็มอสก็อ้วนก็เลยนั่งตรงนั้นนะนี่ไม่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวรอน้องอิงกินเสร็จปุ๊บก็คือล้างได้เลยถึงเวลาล้างแล้วนะคะทุกคนเพิ่งกินอิ่มกันนะคะเดี๋ยวจะล้างหน้าร้านเลยนะคะทำไมถึงร้านหน้าร้านเพราะว่าอันนี้จะเป็นร้านพี่สาวปอนนะคะแล้วก็ร้านพี่สาวของน้องมอสนั่นเองนะคะก็เลยมาล้างได้นะคะแล้วก็ร้านพี่แก้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโอชินนะคะพร้อมล้างเลยนี่ถูถูเยอะถูเยอะถูเลยถูแรงๆเลยไม่ต้องถูเบา แอบงงอยู่นะอุ้ยบอกแล้วขาวขึ้นเห็นไหมล่ะเขาทำเหมือนเขาเป็นแฟนกันเลยเนาะโอ้ดูนี่หงายแขนดีนี่ดูข้อมือเขาบอกแล้วมันขาวขึ้นอันนี้ขาวจริงนะคะเป็นกล้องสดๆเดี๋ยวค่อยเทียบนะคะอ่ะถูมาถูมือด้วยคือไอ้มอนมันจะอาบน้ำคือจะเล่นสงกรานต์หน้าบ้านแล้วนะคะวันนี้แบบเวอร์แบบเวอร์ค่ะก็บอกแล้วเวลาใช้มาร์กไปเยอะๆไม่ต้องกลัวเปลืองแล้วก็ไม่ต้องงกนะคะเวลาใช้อ่ะเดี๋ยวข้างนี้ล้างข้างนี้ที่มาร์กเป็นวงๆไว้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่สำหรับคนที่ผิวดำแบบดำมากๆนะมาร์กไว้นะอ่ะดูนะอ่ะเช็ดนะคะดูนะคะถ้าหาว่าใส่รองพื้นอ่ะปอนมา
จะได้ดูว่ามีรองพื้นนะ
อุ้ยทำไมเป็นข้าวเหรอฮะ
อ่ะถามว่าใส่รองพื้นนะคะนี่คือผิวคนสีดำนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับผิวของมอส
จะบอกว่าผิวมอสคือแบบดูดิข้างนี้ไม่ได้มาร์คข้างนี้มาร์คคือเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดมากนะคะต่อไปนี้นะคะไม่ว่าใครจะดำแค่ไหนจะดำยังไงนะคะไม่ต้องกลัวโดนบูลลี่เพราะว่ามีโอชินมาร์กไว้ใช้แล้วก็ต้องรีบใช้นะคะทุกคนค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้านกันนะคะก็คือมอสเรียนอยู่ชัยนาทอิงจะเรียนอยู่กรุงเทพนะคะนี่นะคะก็กำลังจะกลับบ้านกันนะเพราะว่าเพิ่งถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงก็ไปส่งมอสที่บ้านนะคะแล้วก็กลับกรุงเทพกันนะคะเป็นยังไงวันนี้มาชัยนาท
จะบอกว่า ใช่ จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เหมือนได้กลับพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูแบบ
คือบรรยากาศมันจะเป็น feel แบบบรรยากาศธรรมชาติ
บ้านนอก
จะคิดถึงบ้านเราเนาะ